To be Professional ช่วง Signature Studio
โรงเรียนนานาชาติบรอมสโกรฟประเทศไทยนะคะเป็นโรงเรียนที่เป็นสาขาของโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนบรอมสโกรฟประเทศอังกฤษ ซึ่งตั้งมามาประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นหลักสูตรการเรียนการสอนวิธีการเรียนการสอนของเรานะคะก็เป็นวิธีการเรียนการสอนซึ่งได้รับการพิสูจน์มาประมาณ สี่ร้อย กว่าปีแล้ว แล้วก็ได้พัฒนากันมาเรื่อยๆนะคะก็ได้สร้างผู้นำมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นวิธีที่บรอมสโกรฟประเทศไทยได้เลือกนำมาเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะให้กับเยาวชนไทยและเยาวชนที่อยู่ในภาคพื้นนี้ บทบาทของโรงเรียนนะคะก็คือการพัฒนาเยาวชน เพื่อให้เยาวชนวันนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็อยู่ในวิชาชีพนะคะและก็ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้แก่โลกของเรานะคะ โลกใบใหม่ในอนาคตนะคะเป็นโลกที่ไร้พรมแดนนะคะการที่เด็กของเราเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะทำงานกับคนหลายชาติหลายภาษา เรียนรู้ที่จะสามารถใช้สื่อสารกันนะคะในภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเป็นภาษาสำคัญนะคะของการเรียนรู้นะคะการทำธุรกิจในปัจจุบันนะคะเพราะการที่เราพัฒนาเขาตั้งแต่วัยเด็กเป็นสิ่งซึ่งสำคัญในการเตรียมเขาให้เป็นสู่ผู้นำในอนาคต แล้วเราก็เชื่อว่าหลักสูตรที่เรามีจะเป็นหลักสูตรที่เอื้อในการพัฒนาเด็กนะเพราะว่าโรงเรียนเราไซส์ไม่ใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดูแลเด็กนะคะแต่ละคนนะคะได้อย่างใกล้ชิด โรงเรียนนานาชาติบรอมสโกรฟนะคะมีตั้งแต่ระดับเด็กเล็กนะคะตั้งแต่สองขวบนะเรียกว่า early years นะคะไปจนถึงมัธยมปลายในภาษาไทยเรานะคะ จุดเด่นของเรานะคะข้อที่หนึ่งหลักสูตรนานาชาตินะที่เรานำเข้ามานั้นเป็นหลักสูตรที่เราได้รับการค้นคว้านะคะได้รับการประสบความสำเร็จมาได้ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีหลักฐานของความสำเร็จอยู่ชัดเจนนะเป็นที่สองนะคะในเรื่องของ personalized learning เราไซส์เล็กค่ะเพราะฉะนั้นเราดูแลเด็กทุกคนได้อย่างใกล้ชิดนะคะเหมือนพ่อแม่มีลูกน้อยค่ะดูแลกันเต็มที่นะคะเป็นที่สามนะคะในเรื่องของคุณภาพของครูนะคะครูของเราเป็นครูที่ได้รับเกียรติบัตรนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละวิชานะคะเราเป็นครูที่มาจากประเทศอังกฤษโดยตรง ความที่เราเป็นโรงเรียนนานาชาติเนี่ยค่ะเราไม่ใช่เป็นแค่ เอ อี ซี นะคะเราเป็น ยู เอ็น แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเรามีทั้งหมดทั้ง ยี่สิบสี่ เชื้อชาติสัญชาติเข้ามาทำงานอยู่ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กของเราเนี่ยค่ะด้วยเขาได้คุ้นเคยแล้วก็เราถูกฝึกสอนเขาให้พบกับเรียนรู้เปิดกว้างในการรับความคิดของคนหลายชาติหลายภาษาเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เขาจัวทุกวันค่ะนะคะแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสื่อสารทุกวันนะคะ ทำงานร่วมกันทุกวันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นการสร้างธุรกิจมันก็มาจากการทำงานร่วมกันเด็กพวกนี้ค่ะได้ถูกพัฒนาในการที่จะทำงานร่วมกันตั้งแต่เด็กค่ะ จริงๆแล้ว World Scholar Club เนี่ยค่ะโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมีวิธีการในการพัฒนาเด็กหลายวิธีการนะคะหนึ่งการพัฒนาความเข้มข้นทางด้านวิชาการอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า We World Scholar Club หมายถึงว่านักเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะของแต่ละโรงเรียนนะคะก็จะส่งทีมกันเข้ามาแข่งทางด้านวิชาการ หลักๆก็จะมีทางด้านของ Science นะคะด้านของ Math หรือคำนวณนะคะแล้วก็ในเรื่องของด้าน Debate นะคะคือการ challenge ความคิดการแสดงความคิดเห็นกันต่อหน้าคณะกรรมการแข่งกับเด็กหลายๆชาติซึ่งก็มาจากพื้นเพที่แตกต่างกันแล้วก็เป็นตัวเก่งทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย World Scholar Club เนี่ยค่ะที่น่าภาคภูมิใจก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถไปได้และเด็กก็ได้ประมาณที่สองที่สามนะคะก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจค่ะว่าทำได้ค่ะ ปีนี้เราเป็นเจ้าภาพค่ะจัดที่โรงเรียนเลยค่ะนะคะแต่ก่อนเนี่ยเราไปร่วมเขาค่ะตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความพร้อมมากขึ้นและการที่เราจัดที่โรงเรียนเราสร้างความตื่นตัวให้กับนักเรียนของเราให้รู้ว่าเขาจะต้องวางเป้าหมายของเขาให้ท้าทายแล้วนี่คือสนามแข่งเขาจะได้สร้างบรรยากาศของการกระตุ้นให้เด็กเนี่ยอยากพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะเนี่ยเป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาของ knowledge นะคะเพราะความรู้หลายๆอย่างสะสมอยู่ในภาษานี้เป็นภาษาธุรกิจนะภาษาของการบริหารจัดการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กนะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในระดับที่ใกล้เคียงแล้วกันนะคะกับเจ้าของภาษาเองเขาจะใช้ภาษาโดยอัตโนมัติการที่เขาใช้ภาษาอัตโนมัติเนี่ยเขาจะมีอิสระในการแสดงความคิดเขาเต็มที่ที่ผ่านมาถ้าคนที่เคยเรียนในระบบเดิมๆของเราเรามักจะเรียนต่างประเทศกันตอนปริญญาโทนะแล้วก็ปริญญาตรีแล้วก็เรียนประคองไปเรื่อยๆนะแต่เข้าเวลาไปเจอสนามเข้มข้นขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อถึงจุดๆหนึ่งจะรู้สึกว่า นะคะมันมันรู้สึกไม่อิสระไม่ freedom นะคะเพราะว่าการใช้ภาษามันยังติดติดขัดขัดแสดงความคิดเห็นไม่ได้เต็มที่ความมั่นใจก็ไม่เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้การตัดสินใจสำคัญสำคัญนะคะมักจะมาจากตอนที่อยู่ในความกดดันสูงสุดความพร้อมสูงสุดเท่านั้นที่เราจะถึงความสำเร็จสูงสุด
To be professional.